หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร ภาค1เล่มที่7ตอนที่139ปรากฏตัวลงมือ ปลายกระบี่ของมันแทงใส่ไหล่ซ้ายของเสี่ยวเอินจากนั้นถอนดึงออกมาโดยเร็วมันเกิดเป็นบุปผาโลหิตดอกหนึ่งแต่ว่าบุปผาดอกนี้ไม่งามเฉิดฉันเท่าใดเสี่ยวเอินชราภาพแล้วน้ำเลือดน้อยกว่าคนหนุ่มมากนัก แมวเสียงครางดังดังหนัก เหอเต้าหยินขวางกระบี่เหนืออกพลิ้วถอยไปด้านหลัง เสี่ยวเอินนั่งกับพื้นมือขวาที่ซูบเซียวถือกิ่งไม้หยาบเท่าแขนเด็กท่อนหนึ่งขณะที่เหอเต้าหยินจ้วงแทงกระบี่มาผู้ชรานี้กลับสละไหล่ซ้ายของตนเองจู่โจมจากตำแหน่งมุมที่เป็นไปไม่ได้ฟันกิ่งไม้ในมือใส่กระดูกหน้าแข้งของเหอเต้าหยินส่วนปลายของกิ่งไม้ในมือมันถูกฟาดหวดจนแตกแหลกกลับกลายเป็นไม่สม่ำเสมอพลังของไม้พลองนี้เป็นที่ทราบได้ เหอเต้าหยินรู้สึกว่าเท้าซ้ายปวดแปลบอย่างรุนแรงใบหน้าที่ขาวซีดอยู่แล้วยามนี้ยิ่งเผือดขาวกว่าเดิมมือขวายังถือกระบี่มั่นแต่เท้าซ้ายที่ถูกกิ่งไม้หวดใส่เริ่มสั่นระริกมันความจริงเข้าใจว่าด้วยพลังฝีมือชั้นที่9ของตนเองคิดฆ่าผู้ชราที่ทั้งชราภาพทั้งบาดเจ็บ อ่อนล้าไร้เรี่ยวแรงผู้หนึ่งเป็นเรื่องสะดวกดายยิ่ง ถึงแม้ทราบว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นเซียวเอินเซียวเอินที่ครั้งกระโน้นเป็นบุคคลอันน่ากลัวดังนั้นตนเองตระเตรียมพร้อมพรักแต่ยังนึกไม่ถึงว่าชายชราผู้นี้ยังลงมืออย่างลี้ลับสุดอย่างคาด เซียวเอินส่งเสียงกระแอมไอกล่าวว่าเท้าของเราถูกเด็กแซ่ฟ่านฟาดหักไปแล้วดังนั้นเราต้องฟาดหวดเท้าของท่านต่อให้ไม่อาจฟาดหัก ไม่ทันกล่าวจบเหอเต้าหยินก็สะบัดกระบี่เข้ามากระบี่เคลื่อนไหวดุจมังกรท่องวนเวียนอยู่รอบกายเซียวเอินที่นั่งกับพื้นยามนี้มันไม่ประมาทศัตรูอีกยึดถือว่าเผชิญหน้ากับยอดฝีมือระดับปรมาจารย์ลงมืออย่างสุดกำลัง เพลงกระบี่ของเหอเต้าหยินแตกต่างจากค่ายสำนักในโลกหล้าฟังว่าสืบทอดจากชนชาติหูบนภูเขาตอนเหนือสภาวะกระบี่คล้ายมังกรท่องนภามีส่วนสอดรับกับวิถีแห่งธรรมชาติของราชครูขู่เหอฟังว่าหลังจากร่ำเรียนกระบี่สำเร็จเคยขอคำชี้แนะจากราชครูขู่เหอได้รับประโยชน์ไม่น้อย เซียวเอินในยามนี้เพียงถือไม้พลองด้ามหนึ่งเคลื่อนไหวไม่สะดวกได้แต่นั่งกับที่ มาดแม้นเป็นเช่นนั้นกิ่งไม้ในมือเซียวเอินคล้ายแม่เบี้ยอสรพิษ ยืดหดอยู่รอบกายบัดเดี่ยวจ้วงบัดเดี่ยวแทงหวดขวางท่วงท่าประหลาดลี้ลับคุกคามเหอเต้าหยินล่าถอยหลบเลี่ยงแต่เหอเต้าหยินเริ่มโคจรพลังแผ่พุ่งประกายกระบี่ออกกลางอากาศเมืองเกิดเสียงดังอึ้งอ่นอาศัยไม้พลองในมือเซียวเอินถึงอย่างไรไม่อาจต้านทานรับได้ เสียงสี่สี่ดัง10 กว่าครั้งกระบี่ไม้พลองกระทบกันกิ่งไม้ในมือเซียวเอินกลายเป็นใยไม้ที่ปลิวเวียนว่อนอยู่กลางอากาศ ชนชาติหูเมื่อกี้คือชาวจีนเรียกคนต่างชาติเป็นชนชาติหูหมายถึงเพลงกระบี่ของเหอเต้าหยินนะฮะ คนต่างชาติ เซียวเอินยื่นมือไปด้านข้าง หยิบฉวยกิ่งไม้ท่อนหนึ่งแทงเฉียงๆไปทางขวา ทำลายท่ากระบี่ฆ่าวิญญาณของเหอเต้าหยินเป็นผลสำเร็จ ระหว่างที่มันขึ้นเขายังหอบไม้ฟืนมามัดหนึ่ง แต่ว่าไม้ฟืนมีวันใช้หมดสิ้น ไม่ทราบหักหาญเป็นเวลานานเท่าใด สุดทางภูเขาปรากฏคลื่นความร้อนแผ่ซ่านออกมา ดวงอาทิตย์แผดแสงแรงกล้า เสื้อผ้าบนร่างเสี่ยวเอินก็ขาดกระรุ่งกระริ่ง ปรากฏโลหิตไหลซึมออกมา บริเวณทรวงอกท้องน้อยมีบาดแผลลึกหลายแห่ง มองเห็นเลือดเนื้อที่ถูกประกายกระบี่กรีดขาด เพียงแต่ตอนนี้ผู้ชราเสียโลหิตมากไป บริเวณปากแผลจึงกลายเป็นซีดขาว รอบกายมันทิ้งไว้ด้วยส่วนปีกและเศษชิ้นส่วนของยุงแมลง แมลงที่ไม่รู้ความเป็นความตายมาตามกลิ่นคาวเลือด จึงถูกม้วนไปในพลังกระบี่ถูกบดเป็นผุยผง ที่เบื้องหน้าเสี่ยวเอินห่างประมาณ5 ก้าว เหอเต้าหยินถือกระบี่มั่น ใบหน้าที่ขาวซีดปรากฏสีแดงซ่าน มือขวาที่จับด้ามกระบี่มีอาการสั่นระริกอยู่บ้าง สภาพของมันก็ไม่ดีกว่าเท่าใด ชุดดำบนร่างถูกกิ่งไม้ที่กองอยู่ข้างกายเสี่ยวเอินฟาดฟันขาดวิ่นที่น่ากลัวคือรอบปากแผลมีริ้วรอยของเยื่อไม้ติดอยู่ ออกมาเถอะเด็กแซ่ฟ่านคงไม่มาแล้ว เหอเต้าหยินกลืนน้ำลายคำหนึ่งนึกไม่ถึงว่าผู้ชรานี้มีความคิดดิ้นรนเอาชีวิตรอดแรง กล้าถึงเพียงนี้ แต่เห็นเสี่ยวเอินใกล้จบชีวิตชาวชิ่งที่คาดคิดว่าจะปลดกายก็ยังไม่ลงมือ จึงอดร้องเรียกพวกพ้องมิได้ หนังตาของเสี่ยวเอินเต้นกระตุกอย่างอ่อนแรงมองดูศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ด้านข้างตลอดเวลากล่าวว่า ขู่เหอเอาแต่ใช้ให้ผู้เยาว์รุ่นหลังออกมา จะไม่ให้เกียรติแก่เราไปแล้ว คนผู้นั้นเดินเข้ามาอย่างเงียบงันสองมือถือดาบโค้งข้างละด้าม บนตัวดาบหล่อหนามซี่เล็กๆเอาไว้ ดูไปน่ากลัวยิ่ง มันแสดงความเคารพต่อเซียวเอินอย่างเงียบงันกล่าวว่าไห่ถังซื่อเม่ยศิษย์น้องที่เป็นสตรีคุ้มครองส่งเซียวเอินกลับนครหลวง เพราะว่าฝ่าบาทมีคำสั่งจึงไม่อาจลงมือ วันนี้เซียนเซิงแหกคุกออกมาผู้เยาว์จำต้องลงมือ ขอเซียนเซิงโปรดให้อภัย เซียวเอินเค้นหัวเราะอย่างเย็นชากล่าวว่าลูกศิษย์หลานศิษย์ล้วนเรียนรู้วิชาแสร้งมารยาท เปลือกนอกยกอ้างเมตตาคุณธรรมแท้จริงแล้วต่ำช้าสามานเพียงคิดหาข้ออ้างฆ่าเรายังต้องประพฤติตนเป็นคนไร้ความผิด คนผู้นี้เป็นศิษย์คนโตของราชครูขู่เหอทั้งเป็นอาจารย์สอนวิชาบูแก่ฮ่องเต้มีนามว่าหลางเถา มันเห็นเซียวเอินกล่าวล่วงเกินอาจารย์ก็ไม่กล่าวมากความไขว้สลับสองมือดาบโค้งทั้งสองเล่มกลับกลายเป็นประกายสีดำสองกลุ่มครอบคลุมลงยังศีรษะของเซียวเอิน เซียวเอินพลันตวาดก้องร้องขึ้นพริบตานั้นมันแผ่พุ่งพลังการฝึกปรือเกือบ50 ปีออกเห็นมันผลักฝ่ามือทั้งสองฝ่าไปในกระแสลมดาบของหลางเถาลมฝ่ามือเกรี้ยวกราดรุนแรงหากว่าตบฟาดถูกเกรงว่าข้อมือของหลางเถาต้องถูกฟาดหักไป หลางเถาพลันหมุนข้อมือ ดาบโค้งทั้งคู่หมุนควงอย่างพิสดาร ใช้สันดาบเคาะใส่หลังมือของเซียวเอิน ได้ยินเสียงสี่สี่หลังมือของเซียวเอินถูกหนามแหลมบนดาบโค้งทั้งสองเล่ม เกี่ยวเลือดเนื้อหลุดไปชั้นหนึ่ง ขณะเดียวกันฝ่ามือทั้งสองของเซียวเอินก็แหวกจู่โจมออกไป จนบัดนี้หลางเถายังมีสีหน้าเรียบเฉย คลายมือทั้งสองจากด้ามดาบ ผลักฝ่ามือทั้งสองออกไป บังเกิดเป็นเสียงดังเบาๆ มันที่มีอายุน้อยกว่าเซียวเอิน เกือบ60 ปีกลับปะทะฝ่ามือกับฝ่ายตรงข้ามอย่างหักโหม หลางเถาเป็นศิษย์คนโตของราชครูขู่เหอไม่ว่าพลังสมาธิหรือท่วงท่าสภาวะล้วนขึ้นถึงจุดสุดยอด ส่วนเซียวเอินถูกคุมขังมานานปี รับหัด ทรมานนานับประการ ยังรับหัดรับทัณฑ์ทรมานนานับประการ ปราศจากความอาถรรพ์เช่นกาลก่อน เมื่อเปรียบเทียบกันหลางเถายังเหนือกว่าส่วนหนึ่ง เสียงซวบคราหนึ่งหลางเถากระแทกฝ่ามือคุกคามเสี่ยวเอินล่าถอยจากนั้นขยับข้อมือ ประกายดาบวูบขึ้นอีกคราฟันใส่หัวไหล่ทั้งสองของเสี่ยวเอินที่แท้ดาบโค้งในมือมันจะทำโซ่เล็กละเอียดเส้นหนึ่งผูกติดกับข้อมือไว้ ประกายดาบสองสายฟาดฟันใส่เสี่ยวเอินภายใต้แสงอาทิตย์แผดแสงแรงกล้าดูไปน่าสะพรึงกลัวยิ่ง เสี่ยวเอินที่ร่อแร่ปางตายไม่ทราบมีพลังจากที่ใดพลันเหลือกตาทั้งสองงอนิ้วกลางเล็กน้อยค้ำยันขึ้นฟ้ารองรับฝ่ามือของหลางเถาเอาไว้ ยามนั้นบังเกิดกระแสลมก่อหวอดเงาร่างสายหนึ่งพุ่งเฉียงๆขึ้นจากพื้นหญ้าที่ห่างไปดุจมังกรสีเทาตัวหนึ่งเข่นฆ่าเข้ามายังวงต่อสู้ เหอเต้าหยินถือกระบี่ยืนหยัดอยู่ด้านข้างที่รอคอยคือยามนี้รอคอยเวลาที่ฟ่านเสียนปรากฏตัวขึ้น มันจับกระบี่ด้วยสองมือท่ากระบี่สถานฟ้าที่สะสมพลังเป็นเวลานานใช้จากบนลงล่างฟาดฟันลงอย่างหักโหม แว่วเสียงสี่สี่สี่นภาอากาศคล้ายถูกกระบี่นี้ฟาดฟัน แหวกแยกออกอย่าว่าแต่คนที่พุ่งโถมมาจากที่ห่างไกล แต่เหอเต้าหยินหารู้ไม่ว่าคนที่มันคิดฟันสังหารเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีท่าร่างหลบเลี่ยงเป็นเลิศที่สุด เห็นร่างที่กลางอากาศของมันบิดตัวกลางอากาศอย่างประหลาดในสภาพที่ไม่มีที่หยิบยืมกำลังกับคล้ายเงาที่ไร้สสารหลบหลีกรอดพ้นไปได้ ยังคงเป็นคำเดิมหลังจากที่ถูกท่านอาอูจูฟาดหวดมานานปีฟ่านเสียนก็ไม่ถูกคนฟาดหวดทำร้ายโดยง่ายดาย กระบี่ที่สะสมพลังอย่างเปี่ยมล้นพอฟันใส่อากาศธาตุเหอเต้าหยินรู้สึกหน้าอกอึดอัดขัดข้อง กระแสลมนั้นก็แหวกจู่โจมมาถึงเบื้องหน้ามันฝืนใจรั้งกระบี่กาบฟันขวางสามกระบี่กระแทกอาวุธลับส่วนใหญ่ล่วงหล่นรอจนอาวุธลับตกถึงพื้นค่อยพบว่าเป็นเศษหินจำนวนหนึ่ง เนื่องจากมันรั้งกระบี่กลับอย่างหักโหมกระทบถึงเส้นลมปราณปรากฏโลหิตคำหนึ่งประดังขึ้นถึงลำคอแต่มันฝืนใจกลืนลงไปขณะที่ท่า ร่างชะงักงันวูบ ปรากฏประกายสีดำสามสายซัดจู่โจมใส่ศีรษะมัน ยามนี้ทั้งสองฝ่ายเคลื่อนใกล้เข้ามาเหอเต้าหยินจึงพลิกข้อมือวูบใช้ปลายกระบี่ฟันถูกประกายสีดำทั้งสามสายเพียงแต่กระบี่สุดท้ายมีกำลังไม่เพียงพอถูก ลูกธนูที่ยิงจากหน้าไม้ขดลวดไม่เปลี่ยนทิศทางเท่าใดพุ่งเฉียงเฉียงเฉียดผ่านต้นขามันปักใส่พื้นหญ้าอย่างหวุดหวิดหวาดเสียว เหอเต้าหยินค่อยทราบว่าฟ่านเสียนยากรับมือถึงเพียงนี้ยามตื่นตระหนกต้องเหลียวหน้าไป ฟ่านเสียนยามอยู่กลางอากาศฝืนใจเปลี่ยนแปลงท่าร่างหลบรอดจากท่ากระบี่ที่เหอเต้าหยินสะสมกำลังไว้ก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างใหญ่หลวงถึงแม้ว่าเส้นลมปราณของมันจะถ่างกว้างกว่าผู้ฝึกวิชาบูทั่วไปแต่ยังไม่อาจต้านทานสภาพที่เลือดลมโคจรย้อนกลับพลังปราณพุ่งผ่านเส้นลมปราณไป ฟ่านเสียนไม่มีศักดิ์ศรีของจอมยุทธคนยังอยู่กลางอากาศก็พุ่งปราดเข้าหายอดฝีมือที่ถือดาบโค้งทั้งคู่แต่กลับกระอักโลหิตจากปากมีสภาพทุลักทุเลดีที่หลังจากกระอักโลหิตเส้นลมปราณค่อยโปร่งโล่งขึ้น ยามนั้นดาบคู่อันน่ากลัวของหลางเถาฟันใส่หัวไหล่ทั้งสองของเสี่ยวเอินแล้ว ฟ่านเสียนร้องเสียงพิกลคนอยู่กลางอากาศก็ยกมือชักดาบยาวที่สะพายอยู่กลางหลังฟันใส่ท้ายทอยของหลางเถา ที่ท้ายทอยของหลางเถาคล้ายมีดวงตางอกเงยชิงถอนดึงดาบกลับมาปลายแหลมของดาบโค้งพอดีเขี่ยใส่ตัวดาบที่อยู่ห่างจากด้ามดาบครึ่งเสี้ยพอดีเป็นจุดที่เปราะบางที่สุดของตัวดาบเสียงเคร่งคาหนึ่งดาบยาวในมือฟ่านเสียนหักสะบั้นลงคงเหลือตัวดาบส่วนหนึ่งมันยังฟาดฟันอย่างดื้อรั้นเสียงติงติงตังตังอย่างถี่ยิบ ถี่ยิบหนามแหลมบนดาบโค้งของหลังเถาถูกกวาดหักหมดสิ้น พริบตานั้นฟ่านเสียนละทิ้งดาบโคจรพลังต่อยหมัดออก หมัดทมิฬนี่เป็นความถนัดจัดเจนของมันกลับกลายเป็นมังกรท่องสองสายกระแทกใส่ขมับของหลางเถาโดยไม่สนใจปลายดาบของฝ่ายตรงข้ามที่จ่อมายังท้องน้อยตนเอง ฟ่านเสียนทราบว่าเมื่อเผชิญกับยอดฝีมือชั้นพิเศษเช่นนี้ต้องลงมือด้วยความแม่นยำดุดันไม่เว้นทางถอยให้กับตนเองและไม่เว้นทางถอยให้กับฝ่ายตรงข้าม หลังเถาหันควับไปสองตาสาดประกายเย็นเยียบไขว้ สลับสองมือปิดสกัดสองหมัดของฟ่านเสียนไว้ลมปราณอันกราดเกรี้ยวที่มันฝึกปรือจากเคล็ดวิชานิรนามปะทะกับลมปราณฟ้าเอกะของราชครูขู่เหออย่างตรงๆบนพื้นหญ้าริมหน้าผาพลันบังเกิดเสียงปะทะดังสะท้านฟ้าขึ้น ฟ่านเสียนลอยอยู่กลางอากาศช่วงชิงความมีเปรียบของสภาวะแห่งฟ้าหลังเถายืนหยัดกับพื้นอาศัยความหนักแน่นของพื้นภูมิลมปราณอันมหาศาลทั้งสองขุมพอเผชิญพบกันต้นหญ้ารอบกายทั้งสองก็ถูกกดกระแทกเป็นผุยผง หลังเถาครางหนักๆคำหนึ่งดาบโค้งที่ผูกติดกับข้อมือถูกสลัดไปทางด้านหลังปักชึกใส่ทรวงอกเซียวเอิน นี่เป็นคำกำชับย้ำเตือนของราชครูขู่เหอผู้เป็นอาจารย์ ต่อให้ฆ่าฟ่านเสียนไม่สำเร็จก็ต้องฆ่าเสี่ยวเอินก่อน ฟ่านเสียนรู้สึกว่าฝ่ามือทั้งสองข้างร้อนผ่าว ขณะที่หลางเถาหมุนตัวรอบหนึ่ง บังคับดาบโค้งทั้งคู่ราวกับกังหันฟันใส่ทรวงอกท้องน้อยของมัน ยามนี้เสี่ยวเอินใกล้สิ้นใจตายแล้ว ฟ่านเสียนไม่อาจหลบหนีอีกต่อไป ทั้งไม่สามารถเล่นการละเล่นแมวไล่จับมูสิกอีก ดังนั้นมันขบกรามกรอด กระทำการเสี่ยงอันตรายที่สุดตั้งแต่ฟื้นคืนชีพมาใหม่ ฟ่านเสียนไม่สนใจดาบโค้งของหลางเถาที่จู่โจมมาด้วยอานุภาพอันรุนแรง หากยื่นมือคว้าจับปกเสื้อของเสี่ยวเอินไว้ พร้อมกับงอเข่าซ้ายขึ้นเล็กน้อย เสียงตั้งค่ะหนึ่ง ฟังจากซุ้มเสียงไม่คล้ายกับดาบโค้งฟันใส่เลือดเนื้อผู้คน ฟ่านเสียนครางหนักๆ พลิกตัวคราหนึ่งกระโดดข้ามศีรษะของหลางเถา ส่วนมือซ้ายงอนิ้วดีดออกใช้ออกด้วยวิชาฝีมือย่อย หลางเถารู้สึกตึงหูปวดแปรบต้องเลิกคิ้วขึ้น ส่วนเท้าซ้ายของฟ่านเสียนคล้ายถูกสายฟ้าฟาดใส่บังเกิดความเจ็บปวดอย่างรุนแรง แต่ก็อาศัยพลังสภาวะของดาบโค้งคว้าจับร่างเสี่ยวเอินไว้ใช้เท้าขวาที่ยังเป็นปกติอยู่สะกิดใส่พื้น ตลอดทั้งร่างพุ่งโถมออกไปโถมถึงพื้นที่ว่างเปล่าไร้ผู้คน มันโถมใส่ริมหน้าผาจากนั้นกระโดดลงไป หลังเถามีสีหน้าเรียบเฉยแต่ในใจตื่นตระหนกอยู่บ้าง เหตุใดดาบของตนเองฟันใส่เท้าของฟ่านเสียนกลับคล้ายฟันใส่แท่งเหล็กก็มิปาน มันมีความเชื่อมั่นต่อสภาวะดาบของตนเองอย่างเต็มเปี่ยม เนื่องเพราะเป็นวิชาดาบหลอมกลมกลืน สามารถตัดทองคำสะบั้นเหล็ก ต่อให้เท้าของฝ่ายตรงข้ามสวมเกราะหุ้มแข้งไว้ก็ต้องถูกฟันหักในดาบเดียว เหตุใดฟ่านเสียนต้านทานไว้ได้ มันกับเหอเต้าหยินพุ่งป่าถึงริมหน้าผาชะโงกศีรษะมองอยู่ ยามนี้แสงแดดแผดจ้าแต่ยังไม่สามารถขยับเมฆหมอกที่ก้นหุบเหวไป เห็นเงาร่างของหนึ่ง ชราหนึ่งเยาว์วัยล่วงลิ่วลงในกลุ่มหมอกจนมองไม่เห็นอีก แต่หลังจากนั้นอีกเนิ่นนานค่อยได้ยินเสียงโครมของวัตถุหนักๆตกลงไป สุ้มเสียงแผ่วเบายิ่ง ทั้งสองอยู่ที่ริมหน้าผาก็ได้ยิน ความแรงของแรงกระแทกเป็นที่คาดคิดได้ เหอเต้าหยินกล่าวว่าล่วงฟาดตกตายแล้ว หลังเถาสั่นศีรษะกล่าวว่าเสี่ยวเอินไม่ตายได้โดยง่าย สำหรับฟ่านเสียนยิ่งไม่ตาย โดยง่ายดาย หลังเถากับเหอเต้าหยินเป็นยอดฝีมือชั้นที่9ในเมืองซ่างจิง แต่ยังไม่สามารถรับความจริงที่เสี่ยวเอินหลังจากรับบาดเจ็บสาหัส ยังต่อสู้ดิ้นรน ยังมีฟ่านเสียนซึ่งเพิ่งเข้าสู่ลำดับชั้นที่9ยังสามารถประหัตประหารฆ่าฟันเช่นนี้ สร้างความสะท้านสะเทือนแก่ยอดฝีมือทั้งสองอยู่บ้าง เหอเต้าหยินขมวดคิ้วกล่าวว่าหุบเหวนี้ไม่สามารถปีนป่ายขึ้นมา หลังเถามองลงไปใหม่พบว่าผนังของเขาเยี่ยนซานคล้ายมีดดาบเรียบลื่นดุจกระจก อย่าว่าแต่ยอดฝีมือทั่วไป ต่อให้ปรมาจารย์ทั้งสี่ก็ไม่สามารถปีนป่ายขึ้นมาโดยไม่มีที่หยิบยืมกำลัง ดังนั้นผงกศีรษะเห็นด้วย กับคำวินิจฉัยของเหอเต้าหยินกล่าวว่าแจ้งให้เซินเจิ้งทำการตรวจค้นหุบเหวเบื้องล่าง หลังจากสั่งการไปยอดฝีมือทั้งสองยืนหยัดอยู่บนหน้าผา นึกถึงการฆ่าฟันที่ผ่านมาอดขมวดคิ้วมิได้ เพียงแต่ความคิดของทั้งสองผิดแผกแตกต่างไป ข้อสงสัยของเหอเต้าหยินคือเหตุใดฟ่านเสียนจึงเสี่ยงชีวิตช่วยเหลือเซียวเอิน ส่วนหลังเถาตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดฝีมือที่ฟ่านเสียนแสดงออกจึงเหนือกว่าคำวิจารณ์ของซือเม่ยศิษย์น้องที่เป็นสตรีมากนัก นี่หมายถึงไห่ถังนะฮะ หลังเถาตาทอประกายวูบขยับข้อมือคราหนึ่งใช้ปลายดาบเฉือนเนื้อที่ติ่งหูตัวเองออกมา เหอเต้าหยินก็เชื่อมั่นต่อประสบการณ์ความคิดของราชครูขู่เหอต้องขมวดคิ้วเล็กน้อยมองดูต้นขาตนเอง เห็นลูกธนูดอกนั้นเฉียดผ่านผิวกายไปแม้ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ยังเป็นสีดำเล็กน้อย จึงกล่าวเสียงเย็นชาว่าเด็กแซ่ฟ่านผู้นี้ใช้พิษชั่วร้ายนัก หลังเถากล่าวเสียงหนักๆว่าหรือท่านลืมเลือนว่าวิชาที่สร้างชื่อให้กับฟ่านเสียนแห่งนันชิ่งเรียกว่า ฝีมือย่อย ปากแม้กล่าวเช่นนั้นหลังเถายังนึกถึงการปะทะฝ่ามือเมื่อครู่ รู้สึกว่าพลังลมปราณที่แฝงมากับสองหมัดของฟ่านเสียนประหลาดพิกลอยู่บ้าง กับแฝงสำนึกฆ่าฟันอย่างรุนแรง เอ่ยถึงความป่าเถื่อนดุดัน ยังร้ายกาจกว่าวิชากำลังภายในทุกชนิดของแผ่นดินอีก การกระโดดหน้าผาได้พบอันใด โดยทั่วไปแล้วได้พบกับยอดคน หญิงงาม คัมภีร์วิชาฝีมือและขุมทรัพย์อันมหาศาล ขณะที่ฟ่านเสียนกระโดดหน้าผากลับครุ่นคิดที่ตนเองแบกอยู่บนหลังเป็นยอดคนท่านหนึ่ง แต่หากว่าตนเองคำนวณที่อย่างเท้าผิดพลาดไป อย่างนั้นคงต้องบอกลาหญิงงามในบ้าน ส่วนขุมทรัพย์ที่มารดาทิ้งให้ไว้ ย่อมไม่มีโอกาสใช้สอยสำหรับคัมภีร์นิรนามที่ฝึกปรือมาตั้งแต่เล็ก ได้แต่ให้ท่านอาอูจู่เผาส่งไปให้กับตนเอง วิธีการสอนของท่านอาอูจูแม้ไม่เข้าเกณฑ์มาตรฐานแต่เป็นผู้ยึดถือหลักการ กรอกอาหารยัดเข้าปากเป็ดอย่างเคร่งครัด คาดว่าตนเองแม้ลงสู่ปรภพมันก็ไม่ยกโทษให้กับตนเอง ครั้งกระโน้นท่านอาอูจูกระโดดหน้าผาเป็นภาพที่ติดตาฟ่านเสียนมากที่สุด ดังนั้นมันฝึกกระโดดหน้าผาแม้แต่ช่วงแรกวิวาไปยังเขาสังสารก็ไม่ว่างเว้น จนบัดนี้นับว่ามีความสำเร็จอยู่บ้าง อย่างน้อยแม้แบกร่างคนผู้หนึ่ง ท่ามกลางกลุ่มหมอกคลอเคล้ายังอาศัยผนังผาที่เรียบลื่นชะลอความเร็วลงสอบพบที่อย่างเท้า ซึ่งเป็นโขดหินที่ยื่นออกมา ฟ่านเสียนทิ้งเท้าลงบนโขดหิน ลมปราณอันกราดเกรี้ยวภายในกายก็เกิดปฏิกิริยากระแทกสะท้อนออกมา แต่เท้าซ้ายที่ถูกดาบอันน่ากลัวของหลางเถาฟันใส่กลับปวดเมื่อยไร้เรี่ยวแรง ต้องครางหนักๆคุกเข่าข้างหนึ่งลง ยามนั้นมันยังไม่ลืมกวาดหินใหญ่ก้อนหนึ่งลงจากโขดหิน อึดใจต่อมาค่อยบังเกิดเสียงวัตถุหนักๆตกถึงพื้น ที่หลังโขดหินมีถ้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง ถ้ำไม่ลึกนัก เสี่ยวเอินที่รับบาดแผลทั่วร่างนั่งพิงผนังถ้ำ มองดูฟ่านเสียนอย่างเย้ยหยันกล่าวว่า เราคิดขอดูว่าท่านจะขึ้นไปอย่างไร ฟ่านเสียนยักไหล่คราหนึ่งย่อมไม่บ่งบอกความลับของตนเองต่อชายชราที่ใกล้ตายผู้นี้ เพียงกวาดมองภายในถ้ำแวบหนึ่ง จากนั้นป้อนตัวยาให้กับเสี่ยวเอินเม็ดหนึ่ง เสี่ยวเอินไม่เกรงอกเกรงใจกลืนกินยาเม็ดลงไป แต่ยังใช้สายตาที่เย้ยหยันมองดูฟ่านเสียนกล่าวว่า หากเป็นเมื่อ20 ปีก่อน อาศัยผู้เยาว์เช่นหลางเถากับเหอเต้าหยิน ไหนเลย เป็นคู่มือของเรา ท่านเล่าในฐานะทีซือสำนักตรวจสอบของรัฐชิ่งผู้รับช่วงต่อจากเฉินผิงผิงกับเพ่ยเจีย กลับถูกผู้คนบีบบังคับให้กระโดดหน้าผาได้แต่หิวตายอย่างช้าๆ ฟ่านเสียนหามีโทสะไม่หากกล่าวยิ้มแย้ม ว่าหากผู้ชราคนหนึ่งชมชอบเอ่ยถึงเรื่องนั้นเมื่อครั้งกโน้นแสดงว่ามันใกล้ตายแล้ว เสี่ยวเอินมีสีหน้าเป็นปกติไม่เปลี่ยนแปลงกล่าวว่าความจริงต้องตกตายเมื่อมีชีวิตถึงตอนนี้แม้ตายไม่ถือว่าเสียเปรียบ ปัญหาอยู่ที่ท่านยังเยาว์วัยดังนั้นไม่เข้าใจท่านไฉนมาช่วยเหลือเราท่านไฉนกล้ากระโดดลงในเมฆหมอก ฟ่านเสียนกล่าวว่าบุตรชายบุญธรรมของท่านรู้จักแต่ทำสงครามหารู้จักดำเนินแผนไม่พลางล้วงเข็มเล็กละเอียดจากในเรือนผมแทงสายร่างของเสี่ยวเอินช่วยห้ามเลือดให้กับมันปากกล่าวว่า แม้แต่องครักษ์เสื้อแพรยังสืบเสาะถึงจุดนัดพบของพวกท่านอย่าว่าแต่ข้าพเจ้า เซียวเอินปล่อยให้มันใช้วิชาแพทย์ปากกล่าวว่าเข็มของท่านมีพิษ ฟ่านเสียนกล่าวอย่างขุ่นข้องใจว่าจะอย่างไรท่านต้องตายแล้วภายในร่างท่านก็มีพิษหลายร้อยชนิดเพิ่มอีกชนิดหนึ่งยังกลัวอันใด เซียวเอินกระแอมไอสองคำประกายตาเริ่มแตกซ่านขณะที่เป็นคนใกล้ตายแม้แต่นิสัยใจคอก็เปลี่ยนเป็นประหลาดพิกลอยู่บ้าง ฟ่านเสียนมองดูใบหน้าที่ขาวซีดของผู้ชราที่เสียโลหิตมากเกินไปพลันถามว่า ขณะที่เซินเจิ้งล้อมตัวตึกไว้ท่านสมควรทราบว่าปฏิบัติการช่วยเหลือท่านของซางซาโหอยู่ในการคำนวณขององครักษ์เสื้อแพร ท่านไฉนยังดำเนินการสืบต่อดำเนินการอันใดล่ะ ท่านปลอมเป็นคนรับบาดเจ็บหลบหนีออกจากเมืองอย่างยากเย็นทั้งที่ทราบว่ามียอดฝีมือรอท่านอยู่ และทราบว่าคนที่รอรับท่านถูกกำจัดฆ่าสิ้นตั้งแต่แรกแล้ว เสี่ยวเอินมองดูมันพลันหัวเราะเสียงแหลมเล็กกล่าวว่า อาจบางทีเราเพียงตอบสนองความต้องการของคนเหล่านั้นเพื่อล่อลวงท่านออกมาให้ท่านร่วมกบฝังกับเรา ฟ่านเสียนยักไหล่กล่าวว่า ยังคงสนทนาอย่างจริงจังเถอะ เสี่ยวเอินมองข้ามไหล่ของฟ่านเสียนทอดสายตาไปยังหุบเหวอันลึกล้ำ ยามนี้แสงแดดยิ่งมายิ่งร้อนแรง เมฆหมอกที่แผ่ปกคลุมค่อยๆสลายคลาย มองเห็นผนังผาด้านตรงข้ามคล้ายกระจกสีเหลืองที่แตกออกบังเกิดเป็นความงามอีกแบบหนึ่ง เสี่ยวเอินกล่าวว่า เราถูกคุมขังเป็นเวลานาน ดังนั้นแม้ต้องตกตายก็ไม่คิดตายในคุกคุมขัง ฟ่านเสียนมองตามสายตามันพบว่าผนังผาด้านตรงข้ามเรียบลื่น เกิดรอยแตกราวกับประกายสายฟ้า ปรากฏต้นไม้เล็กๆงอกเงยออกมา บังเกิดเป็นสีเขียวที่ทั้งน่าเวทนาและควรค่าแก่การยกย่อง เสี่ยวเอินกล่าวว่า ที่นี่เป็นขุนเขาเหลืองต้นไม้เขียว เบื้องล่าง มีน้ำสีครามหมอกสีขาว นับเป็นหลุมฝังศพอันประเสริฐ ฟ่านเสียนยิ้มเล็กน้อย หันไปจัดแจงขากางเกงข้างซ้ายของตนเอง นี่เป็นเสื้อผ้าที่กันไฟป้องกันอาวุธของสำนักตรวจสอบ กลับถูกดาบของหลางเถาฟันขาดเป็นทาง มันล้วงหยิบมีดสั้นเรียวยาวสีดำซึ่งเฟยเจียทิ้งไว้ให้กับตนเองออกมา ลูบคลำตัวมีดที่ถูกดาบฟันจนผิดรูปไป ทอดถอนใจกล่าวว่า ต้องขอบใจเจ้ามากแล้ว หากปราศจากเจ้า เราคงต้องเปลี่ยนชื่อเป็นฟ่านผิงผิงแล้ว หมายถึงขาเป๋เหมือนเฉินผิงผิงเนาะ เซียวเอินเฝ้ามองใบหน้าที่ผ่านการปลอมแปลงโฉมของฟ่านเสียนกล่าวว่า ท่านจะไหนลงมือในความโจทย์เขากับพาตัวเองเข้ามาในจุดอับ มุมปากของมันปรากฏฟองโลหิตแตกปะทุออกมา อาจบางทีคนคราใกล้ตาย ความสงสัยอยากรู้ยิ่งรุนแรง ฟ่านเสียนจัดวางมีดสั้นอยู่แทบเท้า เริ่มนวดเฟ้นเส้นลมปราณที่แข็งทื่อของตนเอง ปากกล่าวว่า เมื่อข้าพเจ้าพบเห็นกับดักของชาวเปยฉี ความจริงคิดล่าถอย แต่พอเห็นท่านใกล้ตายไม่ทราบเพราะเหตุใด กลับกระโดดออกไป ซึ่งความจริงเหตุผลของมันรวบรัดยิ่ง ฟ่านเสียนต้องการล่วงรู้ความลับที่เสี่ยวเอินเก็บงำไว้ ต้องการทราบว่าวิหารศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใด ต้องการทราบว่าวิหารศักดิ์สิทธิ์มีความสัมพันธ์ใดกับท่านอาอูจู่และมารดา ตลอดจนความลับที่ตนเองฟื้นคืนชีพมาถึงโลกใบนี้ จบตอนนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ